ฉันไปก่อนฉันไปก่อนอย่าแซงฉันอย่าแซงฉันฉันจะแซงเธอได้ไงถนนมันมีเลนเดียว
เธอชนฉันทำไมเนี่ย
อุ้ยขอโทษขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยดูสิชนท้ายฉันต้องเรียกประกันไหมเนี่ย
อุ้ยรถฉันไม่มีประกันอย่าเรียกประกันเลยนะขับต่อขับต่อ
อ่ะจะขับต่อได้ยังไงอ่ะฉันเขียนไม่ขึ้นอ่ะเธอช่วยฉันหน่อยไอ้อุ่นช่วยฉันหน่อยเร็ว โอ้ยขอบใจมากไออุ่นกว่าจะขึ้นไปได้
เดี๋ยวเธอรอฉันก่อนนะฉันขอไปเอารถขึ้นมาก่อน เฌอแตมเธอมาช่วยฉันหน่อยฉันขึ้นไม่ได้
ฉันมาช่วยแล้ว แย่แล้วทำไมอีกแล้วต้องขึ้นไปใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวฉันช่วยเธอนะ
เลิกเรียนแล้วเฌอแตมไปไหนเนี่ยนัดกันตรงนี้นี่นะ โอ้ยไม่ยอมกลับบ้านดีๆสักวันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ยวันเนี้ย
แม่ฉันมารับแล้วทำไงดี
แม่เธอมารับเธอก็ต้องกลับบ้านสิ
กลับบ้านกลับบ้านไปก็เบื่อไม่มีเพื่อนเล่นฉันอยากเล่นกับเธออยู่เลย
ฮะงั้นก็ต้องหลบแม่เธอสิจะให้แม่เธอหาเจอไม่ได้
ไอเดียดีมากเลยอุ่นขี่สามล้อหลบแม่กันเถอะหนีแม่หนีแม่ไอ้อุ่นไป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 
อยู่ไหนนะเฌอแตมเฌอแตมโอ้ยอยู่ในนี้หรือเปล่าเฌอแตมเฮ้ยในนี้ก็ไม่มีหรือจะอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะสิ เฌอแตม
ไออุ่นจืดจืดนะเดี๋ยวแม่มา
โอ้ยตรงนี้ก็ไม่มีนี่นาหายไปไหนเนี่ย
เกือบจะโดนแม่จับได้แล้วไหมล่ะไออุ่นสนุกดีใช่ไหมเลยนะ
หาใช่ใช่สนุกจังเลยเราไปหาอะไรเล่นกันต่อดีกว่าเฌอแตม
ฮะ ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ยแล้วไปหลบอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยทำไมวันนี้หาตัวยากจังเลย
นี่แหละเล่นทอร์นาโดกันนี่แหละเธอบุญแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นทอร์นาโด
หมดแล้วนะ
เอาอีกเอาอีกแรงๆนี่เธออยู่นะ สนุกจังเลยสนุกจังเลย
โอ้ยเฌอแตมเธออยู่ข้างบนนะเธอไม่เวียนหัวเหรอ
ไม่เวียนหัวเอาอีกเอาอีกอ้า สนุกจังเลยเย้
ฮะนั่นเสียงเฌอแตมนี่มันจะดังมาจากทางนี้
เฌอแตมแม่เธอมาทางนี้แล้ว
ฮะแม่ฉันมาเหรอเร็ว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 หยุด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 
เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้นะหายไปไหนแล้วเนี่ยเร็วจริงๆเลย
เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะไออุ่นวันเนี้ยยังไงยังไงฉันก็กลับบ้านไม่ได้ฉันจะเล่นอยู่ที่โรงเรียนนี้แหละเธออยู่และเป็นเพื่อนฉันด้วยนะ
ได้เลยแม่ฉันก็ยังไม่มารับ
เออนี่ไออุ่นเราไปเล่นกันบนบ้านหลังนั้นดีกว่าเราไม่เคยเล่นเลย ไปเลยไปเลย
เอ้ยอยู่ตรงไหนนะเนี่ยหายไปไหนได้ยังไงได้ยินเสียงแวบๆต้องอยู่แถวนี้นี่แหละเฌอแตมเฌอแตมกลับบ้านได้แล้วเฌอแตม เฌอแตมอยู่ไหนเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมกลับบ้านเถอะเฌอแตม
ไออุ่นเงียบๆนะเดี๋ยวแม่ฉันจับได้
เอ๊ะ กลิ่นคุ้นๆนะกลิ่นเหมือนกลิ่นเท้าเฌอแตมอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
เฌอแตมเอาเท้ามาแม่เธอได้กลิ่นแล้วเห็นไหม
โอ้ยเธอฉันเหม็นเธอฉันเหม็นเอามาออกมา มามามาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้เดี๋ยวแม่ฉันรู้ตัว
เฮ้ยต้องอยู่แถวๆนี้แหละกลิ่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ตรงไหนอะเนี่ย เฮ้ยหรืออยู่แถวๆน้ำนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมอยู่ในนี้หรือเปล่าเฌอแตม
ย่าเราเฌอแตมแม่เธอสงสัยบ้านหลังเนี้ยดูสิเดินไปเดินมาถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินจับได้แน่เลย
ไม่เป็นไรไออุ่นฉันมีแผนดีๆเราต้องปลอมตัวนี่เธอฉันเคยดู
แผนอะไรเหรอ
YouTube มีวิชาพรางตัวจากทหารนี่ปลายไม้แห้งตรงนี้แหละ เธอเอาไปไปนึง ฉันเอามาหนึ่งไปแปะหัวไว้อย่างนี้นะ
ยังไงนะอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละอย่างนี้แหละแม่จะคิดว่าเราเป็นต้นไม้แห้งมองไม่เห็นพวกเราแน่ๆ
ถ้างั้นเราย่องออกจากบ้านนี้กันดีกว่า
ไปเลย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอสักทีเนี่ย โอ้ย เฌอแตมนะเฌอแตมแม่หิวข้าวอยากกลับแล้วอะอุ้ยใบไม้เลยก็มาปลิวปลิวปลิวแถวนี้เต็มไปหมดโอ้ยรำคาญจริงๆเลยเฮ้ยลูกเราหายไปไหนเนี่ยหิวก็หิวจับได้เมื่อไหร่นะจะตีก้นให้ลายเลย
ฮะปลอดภัยแล้วหนีกันเลย
เอ๊ะเสียงเสียงกรีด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 นะเอ้ยเสียงมาอยู่แถวนั้นนี่นะอืมเฌอแตม
ขึ้นมาดับบนนี้ปลอดภัยแน่นอน
รอฉันด้วยเฌอแตม
เร็วไออุ่นขึ้นมาขึ้นมาเลี้ยงสูงแม่ยิ่งมองไม่เห็นนี่แหละตรงนี้เราปลอดภัยแน่
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะเสียงก็มาจากทางนี้นี่นะ
แม่ฉันอยู่นี่
ฮะอยู่ไหนฮะเอ๊ะไม่เห็นมีใครเสียงมาจากไหนเนี่ยเฌอแตมอยู่ไหน
ฮ่าฮ่าแกล้งแม่สนุกจังเลย
ฮะแกล้งแม่แกล้งแม่นั่นไง หืมเฌอแตมแกล้งแม่ใช่ไหมโดนจับได้นะจะตีก้นลายหืม
ไอ้อุ่นหนีแล้วหนีแล้วแม่มาจับแล้ว
แม่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาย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  เดี๋ยวเราพี่แล้ว
โอ๊ยหายไปไหนกันหมดโอ๊ยโอ๊ยหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ๊ย เฌอแตมเฮ้ยเฌอแตม
เร็วเร็วแม่ตามมาแล้วขี่สามร้อยขี่สามร้อยเลยขี่สามร้อยหนี
รอฉันด้วยเฌอแตมรอฉันด้วย
ไอ้อุ่นหนีแล้วไอ้อุ่นหนีแล้ว
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
นั่นไงอยู่นั่นไงโอ๊ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะอืมอย่าหนีนะ
แม่มาแล้วแม่มาแล้วหนีหนีหนี
อย่าหนีนะอย่าหนีนะอย่าหนีแม่นะเฮ้ยเฮ้ย จะทันแล้วจะทันแล้วเสร็จแน่ตรงโค้งนี้เสร็จแน่ หยุดนะหยุดนะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ทันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ๊ยพวกนี้ใช้สำล้อเราต้องใช้สำล้อด้วยฮึม
ฮ่าฮ่าแน่จริงแม่ก็จับให้ได้แน่จริงแม่ก็จับให้ได้
ได้สิแม่เอาสามล้อมาแล้วอย่าหนีนะอย่าหนีนะ
ว้ายแม่สามล้อมาแล้วหนีแล้วหนีแล้ว แล้วแล้วไอ้อุ่นหนีไป
โอ๊ยโอ๊ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะเออ นี่แน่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 โอ๊ยออกมาทำไมเนี่ยขี่ก็ขี่ไม่เป็นโอ๊ยท่าทางจะลำบากกว่าเดิมอีกโอ๊ยโอ๊ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะ
ฮ่าฮ่าแม่ขับสามล้อไม่เป็นพวกเราสบายแล้วหนีกันไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยไม่ไหวไม่ไหวแล้วโอ๊ย แกล้งเป็นลมดีกว่าเผื่อเฌอแตมจะมาช่วยโอ๊ยเป็นลมแล้วจ้าช่วยด้วย
ฮะแม่เป็นลมไออุ่นไปช่วยกันเร็ว
เร็วเร็วเร็วต้องไปช่วยแม่เธอแล้ว
แกะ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 
แม่แม่เป็นไรไหม
ไม่เป็นลมไม่เป็นลม
เฌอแตมเราต้องช่วยปั๊มหัวใจเราต้องช่วยผายปอด
ฮะปั๊มหัวใจจริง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 ไปไปเนี่ย ปั๊มหัวใจ ไปไป
พอแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วแม่ฟื้นแล้ว
ฮ่าแม่ฟื้นแล้ว
จะไปไหนแม่ไม่ไปแล้ว
เฌอแตมออกมาก่อนอย่าโดนแม่จับ
ไออุ่นด้วยไออุ่นก็ต้องกลับด้วยป้าต้องรับทั้งสองคนกลับบ้านวันนี้
ไม่เอาหนูไม่กลับบ้าน
เฌอแตมก็ไม่กลับบ้านแม่อยู่โรงเรียนมาสนุกฉันไม่อยากกลับบ้าน
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาโรงเรียน พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันใหม่ เฌอแตมลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มามามาทั้งสองคนจะกลับบ้านดีๆหรือจะให้แม่ตีฮะ
โอ๊ยกำลังสนุกเลยเพิ่งเล่นได้นิดเดียวเองอะเนาะไออุ่น
จริงด้วยได้เล่นกันนิดเดียวเองค่ะแม่ปูเป้
โอ๊ยนิดดงนิดเดียวอะไรกันไปกลับบ้านได้แล้วเนี่ยจะมืดแล้วเนี่ยค่ะดูสิจะมืดแล้วโรงเรียนนี้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะเด็กๆไม่อยากกลับบ้านกันสักคนสนุกมากเลยใช่ไหมฮะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ